กินแลนเทิร์นว่ะ
ก็ต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับ อันนี้เป็นอีกคู่หนึ่งนะ
เรียกได้ว่าเดี๋ยวเลย
<laughs> แน่นอนครับว่า ไฟเต่าอะ
ครับผม เอาเป็นมากกว่าแล้วกันนะครับ
ไดส์โร ได้5ครับ
ไม่มีทางแพ้ครับ
ไม่สปินแล้วครับทอยใหม่
สปินแล้ว
<laughs> เลือกเลย
เอาเริ่มก่อน
โอ้ยเฮีย เปลี่ยน3
หนักจัดเลย
ไม่ได้อยู่
อะไรนะ
ยุทธเบิร์กไม่ได้อยู่
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหน
ที่ไม่ได้ยืมยุทธไปนะ
อ่ะพี่ยืมอะไรไปดาจิเวล
ใช่ ที่ยืมไปแค่บัดดี้ไฟอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงไทย
เอาใช่อยู่
เออ
ทำไม
ไม่จะกลับไปจัดเลยเผื่อว่าให้ผม
โอเค
ไหนขายไปแล้วนะ
พอเทิร์นจั่ว เอาน้องไปก่อนเดี๋ยวกูจั่วแล้ว
เอาเฮ้ย เกิดเหตุการณ์นะครับ
<coughs> ไอ้สองกล่องนั้นน่ะนะ
ไอ้กล่องถูกๆเอ้ยเดี๋ยวกล่องมันไม่ถูกนี่หว่า
เดี๋ยวมาให้
เอาแค่ยุทธพอดาจิเวลไม่เอาแล้ว
Open the fact นี่
เลย
เราแพงก่อนเราค่อยเอา
แล้วน้องเอากระจกยุทธไปยังทำไมพี่ไม่เห็นกระจกยุทธ
ไม่รู้เหมือนกันช่างมันเถอะพี่ใส่กระจก
พี่เจอแต่กระจกที่อยู่ในดาจิเวลอะ
งั้นเอากระจกไปดาจิเวล
ได้เลยพี่เอาไปฟ็อกซี่เป็นการ์ดญี่ปุ่นกระจกไทย
ทำไมพี่เอากระจกให้ไป ใบละตั้งแพง
อ๋อต้องชาร์จหนึ่งออก แล้วก็ทิ้งมือหนึ่ง ยากว่ะ เกมแม่งยากเป็นบ้าเลย ตาย7แดมผัดอะ
ไอ้เหี้ยจั่วไปแล้วสัตว์
เกมนี้แม่งอย่างรั่วเลย
ทิ้งหน้าเปิดไรเริ่มหลังจั่ว ครับ นินจาหนึ่งเข้าโซไปหนึ่งใบ นี่ดีกว่าอันนี้บายอันนี้เข้าโซ ขอฟกเทล เปิด7 6 7นินจาหนึ่งใบยัสโซ คอแดงแปดแวน
ออกแวน
แปดแวน
เข้าเลย
โนทิกเกอร์ผ่านเลย
แพ้ไม่สำเร็จ
โอ้ยไม่สำเร็จ
โอ้ยยากว่ะจ้าจั่ว ทิ้งไลท์ เปิด5หยิบมังกร1ใบ เลสจั่ว เลสจั่ว
เฮ้ย
หมื่นแวน
เข้ามาเลย แวนละกา10เข้าเทิร์นจั่ว ทิ้งหน้าเพอร์ไลท์เทคเปิด5นินจาเป็นเข้าโซไปหนึ่งคอ หนึ่งคอ ตอนนี้แล้วกัน ถึงมาลงเปิด5
โอ้ย
ไปหนึ่งเข้าโซ บายชาร์จหนึ่ง หนึ่งชาร์จฮิว ขอคิดแป๊บ ตีเลย10แวด
โอเวอร์
มาทิกเกอร์18แวน
ข้างเนี้ย8
8,000ไม่เข้า ผ่านเลย
ไม่ชาร์จ ชาร์จจั่ว เลสจั่ว บัดดี้ขอ เอ้ยยัง ลืม <laughs> เกียน เปิดบาร์เปิด5ก่อน
คุณนี่ย้อนบ่อยนะครับผมเห็นมาหลายแมตช์แล้ว
แล้วไงครับ <laughs> คอใบนี้ แล้วก็ตายเหมือนเดิมเหมือนเดิม บัดดี้คอ เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้น ไม่จั่วแล้วเดี๋ยวเด็กเอา18แวน
บวก5,000มาทุกตัว
บวก5,000ทุกตัวโอ้เยอะเยอะ เฮ้ยอย่าพูดคำหยาบครับเข้ากล้องครับ
ปล่อยเลยปล่อยเลย ฟอนต์
บวก10,000
60,000ครับ
13แวนลุ้นได
กี่เดียว
ทีเดียว
ปล่อยเลยครับเจอเข้า
อยู่ได้พลังแวน ไม่มีครับ
หนึ่ง damage heal ครับฮิวได้พลังแวน
เด็กโกงว่า เดือน20เอ30
ใช่
ตีข้างได้หมดเลย
เท่าไหร่
20เอ15ตีนี้15ตีข้าง
ยืน20ครับตกฟอนต์
ใช่งั้นเอานี่ไป28
ที่ไหน
ตี มันตีไปไม่เข้าตีนี้
15,000เป็นจั่ว ทิ้งไลท์ เทค vanguard บาย1 2 3บาย2ใบนี้ครับกับมือ1ใบ RC ไม่อยู่มันติดดาบไม่ได้
โอ้ แล้วเจอเด็กชนะทาง1 EA ว่ะ
เทค1โซ่เทคไล่ๆ กดลงเรีย
กินแลนเทิร์นไงสร้างคลิปตัวไหนเนี่ย
กินแลนเทิร์น ดูหลุมแป๊บ ตัวออกคนนี้ดีกว่าอิซาโซ ไอ้เหี้ย เอาคนนี้ถูกละ คิดแป๊บ เข้าไปเลย18แวน
แต่กันทัวร์พันนิเชอร์
แล้วเข้าโซ่2ใบหยิบหน้าเพอขึ้นมือ1บาท เอา2ใบนี้ลงหลุม2ใบนี้ลงหลุม หน้าปัด5,000แล้วก็ดำ1บาท กระโดดลงเรียได้15แวน
สเต็ป
15แวน
โดนตอดมือ 15,000 เลย
แวนตี้2ใบยัสโซ พอ1ใบลงหน้าหลัง คนนี้คนนี้ แล้วก็ไอ้ดำไปบายชาร์จ1แล้วก็เทคยักษ์มาลงโซบาสจั่ว โซบาสเป็น
แล้วแดมมันไม่พอไหลไง
ไอแดง จั่วหนึ่ง แล้วก็ไอแดงกับยักษ์ลงพร้อมกันไอแดงเทคติดเห็นการ์ดลงจากบายโซนเขาลงพร้อมกันเอาไปบาย ปัดยักษ์5,000ไงเดียม ตอนนี้แวนออก26
เข้าเลย
ทวินไนท์โนทิกเกอร์ดอพลังข้างตัวหนึ่ง
พีจี
ยักษ์ออก ไอแดงปัด5ทิกเกอร์เป็น 15,000 ตัวเองบวกอีก 10,000 21 31 41 51ทีเดียว อย่าเพิ่งครับใจเย็นๆ
เอา
ยัดโซ หยิบขึ้นมือ
มันจบแล้วครับ
หยิบขึ้นมือ1บาทโดดไอ้ดำ
แล้วมันไม่ตกทิกเกอร์มากันในดำเลยคืออะไรวะ
บายไงเดีย ไงแดงไปแล้วไงไม่ได้แต่ปัดไอ้ดำ5,000อ่ะ20ผ่านเลยครับอันนี้ขึ้นมือ
ไม่ชาร์จ เถอะ ขอ
ดูต้น
โซนหนึ่ง เปิดเจ็ด
มี6จี้ผมเริ่มหลัง
โอ้ถามจริงหยิบดาบไม่หยิบ skill van blast หนึ่ง เดี๋ยวนะคิดกัน จ่ายหนึ่ง gauge เอา drop เข้า soul skill van blast หนึ่งเปิดห้า call หนึ่ง
เผลอปะ
เพิ่
เผลอ
ตัวสอง
อันนี้คือแล้วอันนี้คือแล้วอันนี้คือแล้ว
คอจัวหนึ่ง โอ้ยเฮียอะไรมั่วไปหมดเลย <laughs> ใช้เอ้ยออเดอร์ไปแล้วเฮีย
อันนี้เพลออันนี้เพลอ อ้าว้
แม่งเอ ย
แล้วมันโดนลูป <laughs> บายอาซีเรื่อย
อดดาบอดดาบ23แวน
ๆ23ปล่อยเลย
คีแวนพลังนี่ ไม่มี
สองเหลี่ยมคีพลังแวนคิวพลังแวนคิวไม่ได้เป็น20,000
เอ้า28
เผลอเปล่า38
38อ๋อเออ38
ที่ไหน
ตีสองใบเลยเอ้าเออ
ให้11,000 43
18 28 33 43
คีเดียว
ทีเดียว
มือเท่าไหร่
9ใบ
มือ9ใบ เท่าไหร่นะขออีกที
43
43ของ15,000หนึ่งแดมไปเลย คีพลัง
ผ่านละ ตกเวอร์จังอะ
เข้าเทิร์นจัวเอาเด็กโกง เพอร์โซนาไลท์จัวขึ้น3 จี้
เอาแล้วมันยืนห้าทุกตัวลืม
ลงเปิด5ใบหนึ่งยัสโซ ซาโซยัสโซแล้วกัน พกเทลเปิด7ใบหนึ่งยัสโซยักยัสโซ ไม่ได้ใส่เกียร์เทล ลงเทิร์นเพอร์3จี้ ชุบเกียร์1 1ใบ เอ้ย ยังไม่กดดีกว่าขึ้นมา เทคแวนก่อน ขอดูแป๊บ เป็นตาม ไม่ใจเย็นดิ
การันตีการันตี
การันโตลี มือเท่าไหร่มือเท่าไหร่
9 ใบ9 ใบ
9 ใบ 3 จิ ลงเป็น ค็อกเทล ค็อกเทลลงมาเปิดอีก7มันหนึ่งยาโซเอาค็อกเทลยาโซ ตัดเป้าตัดเป้า เทคแวน 1 2 3 2ใบหน้ากับมือ1ใบใบ
อิมเปอร์ขัด
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำอะไรได้
ขัดฮะ
อ๋อโอเคครับ
ขัดเลย
เขาอ่านเอฟเฟกต์อะดิ
เอากลับไป มือหนึ่งใช่ไหม
ใช่ มือเหลือ8
8 ใบ มือเหลือ9 ใบเท่าเดิมครับ เพราะว่าการ์ดบนมือผมติดรีซิตหมดเลย
อ๋อ อ่ะ20แวน อันนี้เพิ่งลงมาบวก5,000 18 28 33แอนตี้2ใบยัสโซ พอ1ใบลงหน้าหลัง เฮ้ยเชี่ยย้อน กดใบผิดใบนะหน้ามันเหมือนกัน
What อย่างนี้ได้เหรอครับคุณผู้ชม
พอนี้ แล้วก็อันนี้ชั้นหนึ่ง อันนี้1บาท เอา2ใบนี้ลงหลุม เดี๋ยวจบเทอร์นี้ขึ้นมือ
เอามาทำไมวะ
<laughs> หน้าปัญหา
PG
ในบวกหมื่นใจเย็นครับยังรับไม่เสร็จ
จะ PG
โซจัว
รู้จักไหมเนี่ย
แล้วก
Perfect Guard เนี่ย
็ <laughs> แป๊บนึง โอเค PG เนาะ
PG
no trigger no trigger แม่งรีดไปตั้งเยอะ21 31 41 46
ปล่อย โอ้ดาบ
เทค ยัสโซ เอาเป็น หน้าเพอขึ้นมือ1บาทโดด 25,000 vanguard
28
ผ่านเลยระดับขึ้นมือไป
จัว เอา charge and draw ก็ได้วะ เออ ดูกองก่อน มือกี่ใบ
มือ2 4 6 8เอ้ย
มังกรสวรรค์สร้างโลกจั่ว2เล่นต่อได้เล่นไปนี่ จั่วหนึ่ง คิวแวน1บาทเปิด5
ไอ้จะหมดแล้ว
เลิกแล้ว
<laughs> เปิด6
สองเกตกินหนึ่ง แล้วกินในนี่ติดโซกัด เดินเครื่อง แม่ง5,000เนี่ย ไม่มีดาบ แม่งจับ
มาเลย
16เป็น13 23 16 26 36
โจเวอร์ไป
โอเวอร์ยังไม่ออกเลยนี่หว่า แต่โอเวอร์ไง ทุกคนดูนะครับประวัติศาสตร์18แวน
กาจากใบ23
บวกหมื่นบวกชิ23
พีจีทิ้งชิลี
เป็น28อันนี้เป็น เฮ้ยนี่มันแรงยังไง
อะไรบวกอะไรเยอะไอ้เหี้ย
อ๋อนี่
ห้า บวกคีนี้เนื้อ
ใช่ใช่
อ่า
ฟอน
ฟอนต์หน้าบอยหมื่น20,000นี่แรงอยู่นะ
โอ้แรงแรง แสนกว่าแสนกว่าเอา28 2คีย์ไปก่อน
ที่เหลืออะไรบ้าง
แรงอ่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
อันนี้บวกไป15เป็น25 45อันนี้เป็น16แจกให้เป็น26บัตรหน้า20เป็น46
45 ข้างหลัง28เนาะ
28
เทคแวนเมื่อโดนตีสูบนินจา2ใบเข้าโซ่ อย่างนี้แหละ คอการ์ดแต่ใบโซนไม่เกิน2ใบขอนี้เป็น28ขออีก5,000เอาเป็น อีก5,000ขอไม่เกิน2ใบคอใบเดียวพอแล้วก็โดดจากใบมากาดชิวหมื่น เป็น38
อันนี้2คีย์ไปก่อนเลย
63,000
46
PG
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
มือเท่าไหร่
9ใบ
เป็นจัว เพอร์โซนาไลท์จัว
ไอ้ดาบไอ้ดาบ
เปิด5
จะได้ดาบวันไหนเนี่ย
PG โซแล้วกัน ตัดเปล่าลงอีกใบ เปิดอีก5ยาโซ อ่ะ เทค vanguard บายหนึ่ง เฮ้ยแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยไอ้นี่ตีมันชาร์จเกตด้วยนี่หว่า
ใช่
normal ใช้ได้เลยก็ได้
โฮด บายสองสามแป๊บหนึ่งนะ นี่ก็ได้แล้วก็บายสองใบนี้กับมือหนึ่งใบ
โอ
ลง สองตัวนี้มาลงบวกตัวละ 5,000ด้วย
้ย
เทคไล่ๆหนึ่งโซ่ โซด้วยหน้าแวนออกโดด
ที่อยู่ที่ผม ชี้ target ทิ้งมันแล้วก็ target การ์ดหนึ่งใบ การ์ดหนึ่งใบ
พอไว้หลังแวน18เพอ28 33
33 38
33
43
แวนตี สองใบนี้ยัด ของนี้ อันนี้ไปบาย ชั้นหนึ่ง ชั้น ได้ชาร์จอีกหนึ่ง
ชาร์จอีกหนึ่งชาร์จอีกหนึ่ง
แล้วก็อันนี้ไปบายปัดยักษ์5,000แล้วก็ยักษ์บวกตัวเอง10,000แล้วก็หงายหนึ่งเดี่ยม แล้วก็ไอ้ส้มเข้าโซไปหนึ่งบาท เอา อันนี้กับ อันนี้ลงหลุม หน้าปัดอีก5,000หน้าบัตร15,000แล้วก็หมดยังวะ ยักษ์โซจั่ว โซโฮแวนจั่วหนึ่ง แวนออก28
ข้างข้างนี้เท่าไหร่ไอ้ยักษ์อ่ะ
21 21 สามยี่สี่51
ไอ้ดำมันโดดมาเป็น
ยามโหลดมาเป็น 25
25 เม็ดหนึ่ง
ออแวน
โอ้ย
<laughs> เชียแน่น
ไอโอเวอร์